แมปอีหยังครับเนี่ย <coughs> เอ้ย เห็นคนพูดถึงกันเยอะ เอ้าพี่คุยใหม่พี่ สตาร์ทเลยพี่ พูดมากพี่ ไม่ฟัง อันนี้พี่ให้ผมทำอะไรสุ่มเผ่าเหรอ อ๋อมี perk rate ด้วย โห เฮ้ยดวงอย่างเราอ่ะ อืม demon อยู่แล้ว เชื่อดิ ดวงเราแม่งสุดยอด เงี้ย demon เงี้ย มันเขียนผิด มันเขียนผิดเฉยๆ ความจริงมันต้อง demon แล้ว แล้วทำไมอะไรจิ้มหน้ากูวะเนี่ยเขา เฮ้ยเดี๋ยววับ คนแค้เลยกู เตี้ยเลย โอ้ย โทษทีแขนสั้น <laughs> เตี้ยไปหน่อย ไปแล้วไปแล้ว หนีหนีหนี ยังไง ไอ้ยกด Q แดดได้ แดดได้ มาตรงเตา เตาหลอม ใส่ ใส่เหล็กสอง ใส่อันสโตนหนึ่ง ไป อ๋อ ฟอขึ้นหลอมนะนี่ ฮะ มีมินิเกมด้วยเหรอ เอ้าโยกขึ้นโยกลง เย่ <laughs> อะไรอ่ะ อ๋อ กดคลิก เหมือนฟิตด้วย โอ้โห ลูกเล่นเยอะนะเราเนี่ย ไง คลิกปุ่ม โอ้โห โอสุก็มา เกมอะไรเนี่ย <laughs> รวมมิตรสารพัดเกมด้วยว่ะ อ่ะ ต้องจุ่มด้วยไหม อ๋อ จุ่มเอง โอเค ได้มีดมา อ่ะฮะ แล้วยังไง ก็คือใส่แร่มันมีโอกาส อ๋อ มีโอกาสเป็นของแต่ละอย่าง โอเค แล้วไง ไอ้ทำสองอัน อีกอันก็มีร้อยเปอร์มั้ย โอ้ยท่าถือมีดน่ารักจัง มาดิ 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 ส่งจินอูนะเว้ย <coughs> เอ้ย โอ้โอ้โอ้ยมี มีติดตามด้วย เฮ้ย กูส่งจินอูด้วย
ไปคุยกับลากมะม่วง
เอื้อ เอ้ย โอ้โห แหม น่ารักจังเลย โอ้โห เห็นแล้วน่ารักจัง เกิน อ่ะ อันนี้เพกอันเก่า อ๋อ โอเค ขายครับ ขอตั้งหน่อยครับ ไม่มีตังค์แล้วครับ ขาย <laughs> ขายกินครับ ช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ขัดสน เอ้ย ได้เก่าแลกใหม่ เอ้ย ได้ใหม่แลกเก่า ไม่ต้องเปลี่ยนเองใช่ไหม เปลี่ยนออโต้ ใช่ เปลี่ยนออโต้ อ่ะ มีอันนึงครับพี่ เอาไปเลยครับพี่ ขอบคุณครับ ซื้อมาห้าร้อยได้หนึ่งร้อยสิบสาม ขอบคุณมาก ต่อขา โอ้โห หมดอีกแล้วปะเนี่ย ถามยิง มันใช่เหรอวะ หกเจ็ดนะ ขาหกเจ็ดเลยนะ ฮัลโหล เครียดปะ เครียดเลย คนขุดอยู่ไอ้นี่นี่ โดนหลอย โดนหลอย โอ้โห มันหลอยกู ฮะ พี่ชาย พี่ ผมก็ยังไม่ยอมแพ้กับเกาะขาของผม เพราะฉะนั้นลุยต่อ ขา มันเป็นหมวกได้ยังไงวะ เชี่ย ขาห้าเจ็ดหมวกยี่สิบสอง มึงออกหมวก กดวึดไปรอบหนึ่ง ไม่เป็นไรหรอก เจ็ดสอง คาตานะแน่ๆเลย ยาวๆแบบนี้ใช่เจอ เอ้ย ชัดเจน ใช่เลย ในที่สุด และ perfect หมดไง ใช่ perfect หมดไง นี่แหละ ของดี โคตรเท่ นี่ เป็นไง คาตานะ โอ้โห teleport ได้แล้ว อ่า ช่วย ช่วย mark quest ให้ผมหน่อยได้ไหมจาน กัปตันโลวานนี่มันอยู่ไหนวะจาน จาน เช็ดขี้ กว่าจะเจอ มาอยู่เลยบนนี้เนี่ย จบ part ไว้เท่านี้ดีกว่า นี่คาตานะไฟ กับตัวเต้อย่างเรา เอาละ เจอกันใหม่คลิปหน้า